กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมเฮียหย๋งปันปั่นอีกแล้วนะครับ วันนี้เราเจอกันที่หน้าเกม Fortune ox อีกแล้วนะ วันนี้ผมทุนไปที่ 1,000 บาทเลย จัดเป็ดเริ่มต้นไปที่สัก 24 บาทแล้วกันนะ จัดไป 50 หมุน เทอร์โบไปเลย สวย ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ต้องโดดแล้ว โอ้โห ไม่โดด ไม่โดดนะ อ๋อ ได้ประกอนทองนะ โอ้โห ว้าวยาวเลย อ้าว โอ้โห กล่องทองนะ บิกไปที่ 480 บาทนะ ไปต่อฮะ สวย โอ้ย สองแดงนะ นี่ส้มไปดิ ประทัดไปอีก เบ็ด40ไปเลยนะ จัดไป 50หมุน เทอร์โบเหมือนเดิมดีกว่า ส้มอีกแล้ว โอ้ก้อนทองเมื่อกี้ โดดไหม อ้าวสวย มาว่ะ หัวโดด คูณ10ไปเลยหนู สองแดงนะ ขอคูณ10เลย สวยครับพี่น้อง โอ้ย super mega win ไปที่ 4,000 นะ โอ้ย เกือบหมดตูดนะเมื่อกี้ เอาประทัดไปนะ เอ้ยโอ้โห มาทุกดอกเลย เอาหาย โอ้โห โอ้โห เหล่ายาว จัดไปอีกสัก 50หมุนนะ อ้าวก้อนทอง เอาวัวโดดว่ะ โดดอีกแล้วนะ มา ขอคูณ10อีกรอบไป เฮ้ยโหจังหวะนี้วายเยอะ วายยังไงโอ้โห ก้อนทองอ่ะครับทุกคน โอ้โห คูณ10ไปเลย super mega win ไปที่ 40,000นะ เฮ้ยเอาเรื่องจัด 40,000แล้วนะโอ้โหโคตรสุดอ่ะ เอาเรื่องอ่ะ มา ขยับเป็ดกันสักหน่อยนะ ไปสัก120เลย เฮ้ย200ไป จัดไป30หมุนนะ เมื่อกี้ยังสุดอ่ะ ก้อนทองอ่ะคูณ10อ่ะครับ โอ้ย big win ไปที่ 40,060 บาทนะ มีเศษด้วย เอาส้มนะ เอา ดีฮะไปต่ออีกสัก80หมุนแล้วกัน เอากล่องทอง เอาส้มไปนะ ถุงทองไปดิ
Secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that thrill.
เออ
My bones crave
ดีฮะเอาสวย
temptation within, mistakes
เอาประทัดนะ ส้ม โอ้ซองแดงเมื่อกี้ไหม โอ้โหไม่โดดนะ
While you and me repeat, this bittersweet heat is suffocating.
โอ้โห ว่ายาว เอาพอได้อยู่
Hesitating,
ดี
kryptonite desires set my heart afire.
เอาส้มนะ
Heart on fire, set my heart afire.
โอ้เอาก้อนทองว่ะ เฮ้ย อุ้ย mega win ไปที่ 8,000 นะ โอ้ย เอาเรื่องอยู่ โอ้ มาต้องโดดแล้วโอ้โห เอาสองแดงกับส้มนะ หรือประทัด มาจัดไปอีก50หมุนนะ เอาส้มนะ ดีครับ โอ้ยก้อนทองไปดิ ส้ม ประทัดไปอีก เอาก้อนทองว่ะ บิ๊กไปที่ 4,000 นะ โอ้โห วัวเงียบเลยนะไม่โดดเลยนะ ส้มไป เอาส้มกับประทัดนี่มาบ่อยมากนะ โอ้ย เอาโอ้โห ก้อนทอง6ก้อนไปดิ super mega win ไปที่ 10,000 นะ โอเค ผมว่าผมได้กำไรพอสมควรแล้วนะ ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ส่วนคำถามท้ายคลิปนะครับมีอยู่ว่าวัวชะงักกี่ครั้งและเข้าคูณ10กี่ครั้งตอบคำถามได้ที่กลุ่ม Telegram ได้เลยนะครับ